ประกาศสงกรานต์พุทธศักราช 2564 จุลศักราช 1383 รัตนโกสินทร์ศก 240 ปีฉลู ตรีศก จันทรคติเป็นอธิกมาสปกติวาร สุริยคติเป็นปกติสุรทิน วันมหาสงกรานต์ตรงกับวันพุธที่ 14 เมษายน เวลา 3:39 น. 36 วินาที จันทรคติตรงกับวันอังคารขึ้น2ค่ำเดือน 6 ปีฉลู นางสงกรานต์ปีนี้มีนามว่า นางรากษสเทวี ทรงพาหุรัดทัดดอกบัวหลวง อาภรณ์แก้วมูรา ภักษาหารโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนูศร เสด็จนอนหลับตามาเหนือหลังวรวาหะหรือสุกร เกณฑ์พระพิรุณศาสตร์ ปีนี้เสาร์เป็นอธิบดีฝนบันดาลให้ฝนตก 400 หา ตกในเขาจักรวาล 160 หา ตกในป่าหิมพานต์ 120 หา ตกในมหาสมุทร 80 หา ตกในโลกมนุษย์ 40 หา เกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีกรกฎ ชื่ออาโป ธาตุน้ำ น้ำมาก น้ำท่วม เกณฑ์นาคราชให้น้ำปีนี้ นาคราชให้น้ำ6ตัว ทำนายว่าฝนดีตลอดปี เกณฑ์ธัญญาหารชื่อปาปะ ข้าวกล้าในไร่นาจะได้1ส่วน เสีย10ส่วน คนทั้งหลายจะตกทุกข์ได้ยากลำบากแค้น เพราะกันดารอาหารบ้าง จะฉิบหายเป็นอันมาก วันเถลิงศก ตรงกับวันศุกร์ที่ 16 เมษายน เวลา 7:37 น. 12 วินาที จันทรคติ ตรงกับวันศุกร์ขึ้น5ค่ำเดือน 6 ปีฉลู คำทำนายวันสงกรานต์พุทธศักราช 2564 วันอังคารเป็นวันมหาสงกรานต์ ทำนายว่าจะเกิดอันตรายกลางเมือง จะเกิดเพลิง และโจรผู้ร้าย และจะเจ็บไข้นักแล วันพุธเป็นวันเนา ทำนายว่าข้าวจะแพง คนทั้งหลายจะได้รับความทุกข์ร้อน แม่ม่ายจะพลัดที่อยู่ วันศุกร์เป็นวันเถลิงศก ทำนายว่าพ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลายอันไปค้าขายในประเทศต่างๆ จะประกอบไปด้วยพัสดุเงินทอง และมีความสุขเป็นอันมากแล นางสงกรานต์ไสยาสน์หลับเนตร นอนหลับตา ทำนายว่าพระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดี